ที่แม่สอดอาจจะยังไม่พบข้าว 700 กระสอบที่มีรายงานบอกว่าตอนนี้ขนออกนอกพื้นที่ไปแล้วนะคะแต่ว่าถ้าไปดูในพื้นที่แม่สบแลบเนี่ยแม่สามแลบเนี่ยตอนนี้ที่ชัดเจนนั่นก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเสบียงทั้งหมดถูกขนย้ายออกจากพื้นที่แล้วนะคะเราจะไปติดตามกับคุณปัดเสรีลักษณ์ที่รายงานอยู่ที่แม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะคุณปัดคะ
ครับคุณอนุชาคุณจีรชตาครับกองข้าวที่กองอยู่ริมแม่น้ำสาละวินในตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนขณะนี้ถูกขนย้ายออกจากพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทหารเมียนมาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับก็ยอมรับนะครับว่าเป็นข้าวจากกองทัพเมียนมาที่ส่งมาให้ฐานปฏิบัติการที่นี่ครับ นี่เป็นภาพการขนย้ายข้าวสารกว่า700กระสอบบริเวณริมแม่น้ำสาละวินบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับที่ถูกบันทึกไว้ได้ในคืนที่ผ่านมา โดยมีรายงานรถบรรทุกและรถกระบะจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมาขนกลับไปนะครับหลังก่อนหน้านี้นะครับเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการส่งข้าวสารในครั้งนี้นะครับว่าเป็นข้าวสารของใครและเป็นการแทรกแซงเรื่องการเมืองระหว่างประเทศหรือไม่นะครับเนื่องจากในเมียนมาขณะนี้ยังมีการประท้วงอยู่ครับ โดยชาวบ้านในพื้นที่บอกนะครับว่าเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นฝั่งเมียนมาประมาณ5นัดขณะที่เดินผ่านกองข้าวไปยังท่าเรือนะครับทำให้ชาวบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนเกิดความหวาดกลัวจึงพากันปิดร้านค้าและบ้านเรือนนะครับและเข้าไปเรียกร้องให้มีการจัดการดำเนินการนำข้าวสารออกจากพื้นที่เนื่องจากหวาดกลัวว่าจะเกิดการสู้รบขึ้นระหว่างทหารกะเหรี่ยงและทหารเมียนมาครับ
คือว่า ชาวบ้านแม่สามแรกก็กลัวไงคะว่าถ้ากองข้าวสารกองนี้ยังอยู่ที่เดิมคือว่ากลัวจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างไอ้เคยูกับพม่านะคะแล้วก็กลัวเนาะ แล้วก็แบบตั้งแต่กองข้าวสารกองนี้มาเราก็แบบนอนแบบ ก็กลัวภาวะกลัวนะคะว่าเอ๊ะใจเราก็แบบ ไอ้ตาเราก็หลับแต่ใจเราก็กลัวไงว่าเอ๊ะเมื่อไรเขาจะปะทะกันเมื่อไรเขาจะยิงกันเราก็อยากให้กองข้าวสารกองนี้ออกไป แล้วเราก็ เขาบอกว่าเป็นการซื้อขายแต่มันก็ไม่ใช่การซื้อขายนะคะเพราะว่าตอนนี้ชายแดนของเราก็ยังปิดจุดของปลมอยู่
ขณะเดียวกันชาวบ้านก็บอกนะครับว่าเมื่อวานนี้มีคำชี้แจงจากทหารเมียนมาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านแม่สามแลบว่าข้าวกองนี้นะครับส่งมาสนับสนุนจากกองทัพเมียนมาจากจังหวัดเมียวดีนะครับเพื่อส่งมาที่บ้านแม่สามแลบเพื่อที่จะข้ามไปยังฐานปฏิบัติการของกองทัพเมียนมาตามปกติซึ่ง6เดือนจะมีการส่ง1ครั้งนะครับหากชาวบ้านแม่สามแลบคิดว่ามีปัญหาหรือว่าไม่สบายใจก็ขอให้ทางรัฐบาลไทยดำเนินการส่งกลับหรือยึดไว้ได้แต่ให้เป็นการประสานงานของทหารผู้ใหญ่ทั้งสองประเทศครับ โดยนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าจากการสอบถามคนขับรถได้ทราบว่าเป็นข้าวสารน้ำมันพืชสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับซึ่งทางพ่อค้าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้ว่าจ้างให้ขนส่งมายังบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยเพื่อส่งไปยังเมียนมานะครับ แต่ทางนี้เนื่องจากจุดผ่อนปรนการค้าบ้านแม่สามแลบยังไม่อนุญาตให้นำสินค้าผ่านเข้าออกเจ้าหน้าที่ทหารพรานจึงได้ควบคุมไว้ครับ โดยทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ได้รายงานมายังศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในเบื้องต้นแล้วนะครับแจ้งว่าอยู่ในระหว่างการประสานกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อตรวจสอบในรายละเอียด ทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงได้สั่งให้อำเภอสบเมยประสานกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับตรวจสอบอีกทางหนึ่งซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการรายงานผลการตรวจสอบครับ สำหรับเสียงปืนที่ดังขึ้นเมื่อวานนี้นะครับทางทหารเมียนมาก็ได้ชี้แจงนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ตามปกติตามแนวชายแดนอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นการยิงขู่แต่อย่างใดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองก็ได้สั่งการไปยังหน่วยงานความมั่นคงนะครับให้มีการเพิ่มกำลังตามแนวชายแดนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับคุณอนุชาคุณจิรชตาครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ